Body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
มากันในโหมด sniper นะครับ เป็นซิงเกิลรอบนี้ นี้ก็จะมาเล่นในปืนมันชื่อปืนอะไรวะ ผมจำไม่ได้ต้องไปเช็คก่อน อันนี้ตัวเริ่มเลยนะครับ สมัครใหม่สมัครใหม่ PSF PSG-1 เหรอ อืมเออปืนนี้มันเคยอยู่ในตู้นะถ้าจำไม่ผิด แต่ไม่ได้เอานะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบไม่ค่อยชอบอะไรตอนนั้นมีสุ่มรู้สึกจะมีสุ่มนะ มีนะจำได้ว่ามีสุ่มแต่ผมบอกก่อนผมเล่นสไนไม่เป็นนะ เล่นสไนไม่เป็น ไม่เป็นเลยไม่ไม่เชื่อว่าไม่เป็นหรอกมันไม่เก่ง พอสู้คนอื่นได้มั่งไม่ได้มั่งมาตามไปถ้าเมื่อไหร่ผมฟอร์มดีๆไม่ก็ยิงได้หมดอ่ะก่อนผมไม่อาคิวผมวิ่งยิงได้กับยิงได้ได้ได้สามสิบเกมหนึ่งมั้งรู้เล่นแบบไหนแต่ก็หายมาไม่รู้ว่ะมันเหมือนเซนนั้นต้องเซฟผมมาตอนนี้ก็อัดคลิปก็เล่นปัญญาอ่อนนะยิงใครมั่งไม่ได้เลยผมเจนทูด้วยนะโอ้โหเจนทูอีกเฮ้ยโอ้โหสัตว์ดูโดดต่อหน้ามันนี่นะกูเสร็จดิไม่ตายกูด้วยพี่ครับมาด้วยโอ้โหไปแล้วเฮ้ยอะไรอะกูโดดเอ้ยติดอะไรอะเฮ้ยอือหือตกติดอะไรอะโถ่กูโดดโง่อีกนะอุ้ยหลาทางว่ะอุ้ยหลังก็มีอื้อหือทำไมเกิดได้เหี้ยมากกว่าแต่ละจุดเฮ้ยอื้อหือโอ้โหชื่อจบโอ้โหรีบยิงไปไหนวะเฮ้ยนี่ไอ้ที่ไม่โดนอะไรอ่ะยิงไม่โดนโอ้โหตายแล้วไอ้นี่ก็ไม่เห็นกระโดดที่แล้วก็เดินไปเดินมา
Double kill.
อุ๊ยอือหือโอ้มาอีกตัวหนึ่งยิงกี่ตัวพออีกตัวโอ้สิบหกคนไม่แปลกครับมันเยอะอือหือเจ็ดแม่ออกโดดได้ก้าวเดียวเองนะตายแล้ว ปาร์ตี้ปาร์ตี้มั่วบ้านงานไปดิ มั่วบ้านงานไปดิ หวยหวยครับหวยหวยครับไปแล้ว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 โอ้โหไม่ทัน ตาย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  เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห แย่แล้ว อุ้ยซากู หลบก่อนหลบก่อนหลังมีหลังมี เออ นี่อะไรวะ อ๋อ มึงแม่งยิงกูโดนนะ โอ้โหรีบจบละเนี่ยจบแล้ว เฮ้ย โอ้โหไอสัตว์ เห็นมากัน เฮ้ยใครหลัง หลังเข้า อุ๊ยอื้อหือ จบแล้วอะ ไวเกิน เมื่อกี้ได้เสร็จตัวเปิดมายี่เกือบยี่สิบตัว เอาต่อไปเขาจะเป็นทีเดี๋ยวเราต้องย้ายห้องนะครับ เราต้องย้ายห้องไปในห้องอื่น เขาบอกเขาจะเปลี่ยนทีม เดี๋ยวเราไปดีกว่านะเฮ้ย เล่นเยอะเล่นเยอะไม่ต้องตกใจใครเขาเปลี่ยนทีมนะเราก็ย้ายห้องไปหาห้องสนามดีกว่า มีคนปิงไหมเอ่ยน่าจะมีคนปิงนะเพราะไม่เกินสองคนเลยอ่ะ อืมก็ไม่มีเออโหสามสิบเลยเหรอ ผมชอบสายนี้นะมันยิงเร็วดิ เกรียนดีนะ เอ้ย แม่มองไม่เห็น มันเห็นห่างๆอะไรแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่แน่ใจ แล้วมันเกิดตอนนั้นผมเล็งอยู่นะเมื่อกี้เนี้ย ไม่ทันละ อื้อหืออะไรช้าเขา ไม่ตายด้วย มีแล้วมีแล้ววิ่งก่อน เห็นแล้วนะเห็นผมแล้ว โอ้โห ผมซ้อมศึกเช้าว่ะ ตายคู่ เก็บน้องกับปั้งสัตว์อายเขาที่หายเขาดูเขาเยอะแต่ละคนเนี่ย นะครับไปลุยลุยลุยหลังกู นั่นไง หันไปกำลังเล็งแหละ <laughs> ไม่ธรรมดานะเนี่ย ใครโดนกูวะ เจอตัวกันแล้วโอ้โห ยิงกูกลางอากาศเลยอะ อดแดกเขาเลย เอาตายเลยเหรอนึกว่าไม่นึกว่าไม่โดน หลังคอมมีครับ โอ้โหโดนหลุดอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ แคบครับตายตายสุดกัน นั่งกัน เฮ้ย ดีอีอ่ะ มันโดนอะไรตรงนี้วะ ผมไม่ตายด้วยเฮียเต็มหลังเฮ้ย โอ้โหหลังยิงอีกโอ้โห โอ้โหหลังเข้า เดะแรกครับ ผมโดดต่ำมันเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยโอ้โห สองนัด กูนัดเดียวตลอดเลยกูโดนอ่ะ นะถ้าบอกสองนัดกูนัดเดียวตลอด ว้าย โอ้โหกดค้างกับมันได้ไงวะ เล็งก็เล็งพร้อมกัน แค่ปืนแล้วลั่นช้าจังวะ โอ้โหสไนเขาเรียกว่าเราก็ยอมรับครับอันนี้ โอ้โห ตายเยอะกว่าคิวไอเค โอ้โห ไม่ตายกูด้วย โอ้อื้อหือกูว่าแล้วกูจะปิดกล้องไปยิงฝั่งนู้น เพราะมันต้องเป็นคนเกิดแน่ๆ โอ้อื้อหือ มาอะไรตรงนี้เยอะแยะวะมันไม่เกิดตรงอื่นวะ เฮ้ยใครยิงวะเนี่ยโอ้โห ไม่คนมั่ว อื้อหือหมดแดกเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เล่นฮาฮาเฉยมันดูปืนเนี้ยมันก็เหมือนปืนตำรวจนะสีอะมีดาวด้วยมั้ย หมดละนัดนัดตายคุณมาผมนัดเดียวตายตลอด แต่ไม่เป็นไรครับเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวหาปืนอีกรู้สึกจะมีกระบอกหนึ่งยังไม่ได้อัด เออใช่ใช่ใช่ กระบอกอะไรวะลืมแล้วอ๋อ เลยจดเลยจด สองบ้างมันหรูหน่อย แก๊ปเดี๋ยวไปปืนกระบอกต่อไปเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย